สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดัมซิ่งดินดอนเมืองอุบลครับ วันนี้ส่งงานโคกหนองนาโมเดลนะครับ ออกแบบ บ่อฟรีฟอร์มนะครับบ่อนี้คดโค้งตามต้นไม้นะครับ มาครับมาสอบถามทางเจ้าของแปลงครับ เป็นไงครับคุณแม่นี่ครับแม่ยืนอยู่มุมนี่ครับ <laughs> ถูกใจไหมครับ
โอ้ถูกใจ
ถูกใจนะครับเนาะ
ถูกใจไม่คิดว่า
<laughs>
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ต้องการแค่สระสี่เหลี่ยมเล็กๆคนขุดบอกว่าแนะนำว่าเคยไปขุดมามีประสบการณ์เดี๋ยวออกแบบให้แม่เอง
ครับ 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 ครับ
แม่ก็เลยบอกว่า จัดการไปเลย
<laughs> เป็นไงครับทำออกมาครับ
เออก็แบบที่เห็นเนี่ยพึงพอใจ
พึงพอใจเนาะครับเนาะ
เออน้องเขาเก็บงานละเอียดดี
ครับ ครับ
ใจเย็น
ครับ ออกแบบได้สวยกว่าอย่างที่คิดไหมครับ
โอ้กว่า
กว่าเนาะครับเนาะ
เกินเกินเกินความคาดคิด
<laughs> เกินนะครับเนาะ คุณแม่วางแผนจะปลูกอะไรบ้างครับนี่
วางแผนว่าจะเลี้ยงปลา
ครับ
ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยปลูกทุเรียน
ครับ ครับ ที่เราทำเป็นเป็นหนังเต่านะครับ จะทำเป็นโคนทุเรียนเนาะครับคุณแม่เนาะครับ
โคนทุเรียนก็จะปลูกทุเรียนสัก
ครับ
สี่สิบห้าสิบต้น
ครับ
พอที่เราดูแลได้
ครับ วางท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับ วางท่อ
โชคดีว่ามี ถึงตาน้ำมีน้ำ
ครับ เจอน้ำออกนะครับ
น้ำซึม
<laughs> น้ำออกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราขุดเนาะครับแม่เนาะ
ค่ะ
ออกตรงตาน้ำนี่ครับ ออกไม่เยอะเนาะ
อ๋อฝีมือ
วันนี้จะเต็มบ่อแล้วนะครับ
ฝีมือฝีมือวัยรุ่นซิ่ง
ฝีมือนะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ นี่นิสัยเป็นไงครับนิสัยการขุด
โอ้นิสัยการขุดใจเย็นละเอียด
ครับ ครับ
อันไหนสวยงามปรับให้เจ้าของที่เลย
ครับ
เจ้าของที่ไม่ได้มาดูเลย
ครับ <laughs> ครับ
แล้วแต่คนขุดจะจัดการ
คนขุดออกแบบเองขุดเองเลยนะครับเนาะ
เออ ขุดเองออกแบบเองนะ
ครับ
จนคิดว่าเป็นที่ของใครกันแน่ <laughs> ที่ของคนขุด
<laughs> ครับ
หรือที่ของแม่
ครับ <laughs> ขอบคุณครับนี่ครับ
ครับ
เดินชมไปได้ครับ
จ้ะ
การเอาฟางโรยนะครับ คือทำให้ให้ดินสไลด์นะครับ การเอาโรยฟางนะครับอีกอย่างนะครับ ก็ คือจะเก็บความชื้นนะครับ เวลา ฝนตกลงมาความชื้นก็จะอยู่ใต้ฟางนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่แห้งนะครับ ที่เราปกฟางนะครับ เอาไว้ปกฟางรดต้นไม้ เอาปกต้นไม้ด้วยนะครับ สวยๆเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะสวย
พึงพอใจครับ
ที่ทำโค้ง
<laughs> คดโค้ง
คดโค้งนี่เพราะว่าเราไม่อยากเอาต้นไม้เดิมออก
ครับ
เขาอยู่กับเรามานานเขาก็อยู่ต่อไป
ครับ
เป็นร่มเป็นเงาด้วย
อ้างอิง ครับ อ้างอิงทำแนวธรรมชาติเนาะครับแม่เนาะ
อ่า
ครับ นี่ครับ สุดยอดครับ แปลงนี้อยู่ที่
อยู่ที่บ้านนาคำ
มันนาคำนะครับ
หมู่หนึ่ง อำเภอศรีเมืองใหม่
อำเภอสิงห์ไหมตำบลอะไรครับ
ตำบลนาคำ
ตำบลนาคำนะครับเนาะจังหวัดอุบลครับ
ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบล
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมแปลงได้นะครับ
อย่าลืมนะคะ ขุดที่ขุดทางก็อย่าลืมบอกเจ้าท่องเจ้าที่งานเราจะสำเร็จรุ่ล่วงราบรื่น
<laughs> ครับ ว่าเจ้าที่เจ้าทางครับ ครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นเราไม่รู้หรอก
<laughs> ใช่ครับ
เขาอาจจะมองหรอกเห็นเราอยู่เรามองไม่เห็นเขา
ครับ <laughs> ครับพาเดินชมไปได้ครับ ตรงนี้มีคลองน้ำสามคลองนะครับ ยกล่องสวนสามคลองนะครับ แล้วก็ทำเป็นโคนทุเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเข้ามานะครับเนาะ ตรงนี้เป็นถนนเข้ามานะครับ พาเดินชมไปได้ครับ เนี่ยเราทำเป็นโคนทุเรียนตรงกลาง
ในยุคน้ำมันแพง คิดว่าไม่แพงเลย
<laughs> ครับไม่แพงนะครับเนาะกับ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
กับราคาที่
กับราคาที่น้องเขาทำให้เนี่ย
ครับกับผลงานที่ออกมาเนาะคุณแม่เนาะ
งานที่ออกมา
แปลงนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแม่ ราคา
แปดหมื่นกว่าบาท
แปดหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะ
อ่าแปดหมื่นกลางๆ
ครับแปดหมื่นกลางๆพื้นที่ประมาณ ห้าไร่เนาะแม่เนาะ
ที่ตรงนี้ประมาณห้าไร่
สี่ไร่ถึงห้าไร่ครับพี่แม่มากมากผีครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นบักหมี่นำให้ลูกค้าเบิ่งต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งต้นบักหมี่ผลไม้ที่ปลูกนะครับเนาะ
ตอนนี้รอรอกินทุเรียน
เรากินทุเรียนครับ <laughs> ครับนี่ครับคลองแล้วก็คดโค้งนะครับ
รอกินขนุนไปก่อน
คดโค้งตามต้นไม้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับที่เราทำเป็น พื้นที่ต่างระดับนะครับ บ้านก็ผมออกแบบ ให้คุณแม่นะครับให้ เอาเสา ลงมาตรงนี้นะครับเบิมเบิมชั้นล่างสุดนะครับเบิมตรงนี้จะมีน้ำออกด้วยนะครับ เบิมตรงนี้น้ำจะเต็มนะครับ เบิมตรงนี้แล้วก็เบิมตรงนี้นะครับทำเป็นเสายื่นออกมานะครับเผื่อที่เราอยาก มาชมวิวบรรยากาศกลางน้ำนะครับเนาะทำเป็นสะพานทำเป็นยื่นออกมาอยู่กลางน้ำนะครับกลางบ่อนะครับ นี่ครับน้ำเริ่มออกบ่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ขุดมา วันนี้วันที่สี่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะวันที่สี่
วันที่สี่ครับใช้เวลาขุดอยู่สี่วันนะครับเนาะ
วันดินมันแข็ง
ดินแข็งครับ
เป็นดินลูกรัง
<laughs> ครับ ดินแบบนี้ก็ข้อดีนะครับ เอฟ ซี ทาง YouTube ครับข้อดีคือดินจะไม่พังทลายนะครับดินแบบนี้เป็นข้อดีของทางเจ้าของแปลงนะครับข้อดีอีกอย่างนะครับคือน้ำออกบ่อครับความโชคดีมากนะครับ นี่ครับพาเดินชมไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ให้รถไถเก็บงานนะครับ เอารถไถมาเก็บงานช่วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นต้นไม้นะครับเนาะ กลัวกิ่งไม้หักนะครับแขนแมคโครจะโลนนะครับ เพราะว่าคุณแม่ ชอบต้นไม้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ เราปลูกต้นไม้เราก็ต้องรักต้นไม้
ครับ นี่ครับ
กว่าเขาจะเติบโตมา
ครับ <laughs> ดูรวมๆครับ
รัก ไม่เคยมีใครที่จะมาเก็บงานแบบนี้
<laughs>
ไถรถอะไรมาเก็บงาน
ครับ
ให้เรา
ฝากฝากลูกค้าด้วยครับ ฝากบอกลูกค้าด้วยแม่ <laughs> เป็นไงครับฝากบอกลูกค้าด้วย
เออลูกค้าสนใจอย่าลืมนะคะ
ครับ
เจ้านี้
โอเคแล้วครับเนาะ
โอเคที่สุดแล้ว
<laughs>
นับตั้งแต่ขุดมา
ครับ
เพราะที่แปลงนี้ขุดมาห้ารอบแล้ว
<laughs> ห้ารอบนะครับเนาะ
ดินพังไปเนี่ย
ครับ ทำแบบนี้ดินไม่พังเนาะแม่เนาะ ครับ นี่ครับแล้วก็ให้ลูกค้าโรยเฟืองนะครับ พื้นที่ตรงนี้เรา ทำเป็น หลังเต่านะครับเพราะว่าจะปลูกทุเรียนอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เบิร์มชั้นล่างสุดเบิร์มตรงนี้ก็จะปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ครับ เดินชมครับ สนใจขุดโคกนาโมเดลติดต่อ ทีมงานมาได้นะครับทีมงาน หนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่นะครับทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ติดตามผลงานได้นะครับ แล้วก็ ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผม ขุดโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศไทยนะครับ รับเหมาถมที่ขุดโคกหนองนานะครับ ออกแบบขุดโคกหนองนานะครับ ขุดได้นาสวนผสมนะครับ เก็บงานโดย เอ็ม ยู ห้าห้า ครับอาจารย์ตุ๊กแกครับ มือหนึ่งประจำทีมงานครับ นี่ครับดูมุมนี้ครับสวยมากครับ เราทำ คดโค้งดิ อ้างอิงทางแนวธรรมชาตินะครับ คดโค้งไปทางต้นไม้นะครับนี่ครับ ส่งงานตอนเย็นครับผม กับทีมงาน หนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่นะครับ ครับคุณแม่ก็ เดินระบบท่อนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นคลองไส้ไก่ขนาดเล็กนะครับ ที่เอาน้ำจากโซลาร์เซลล์มา ข้างบนนะครับบ่อนี้แปลงนี้มีโซลาร์เซลล์อยู่สองจุดนะครับ จุดข้างบนอยู่จุดหนึ่งนะครับแล้วก็จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ สองจุดนะครับ ไว้ ใช้สอยประโยชน์ไว้ ให้น้ำพอใช้นะครับกับ ลงทุนปลูกทุเรียนนะครับเนาะ ถ้าน้ำไม่พอใช้นี่ปัญหาใหญ่นะครับ ครับมาดู ขนุนนะครับบักมี่นะครับภาษาอีสานบักมี่นะครับเนาะ นี่ลูกค้าก็ปลูกต้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับดูครับ หลกมากนะครับเป็นผลออกเยอะมากครับพี่น้องครับ อุ้ยมีแตะดูกใหญ่ๆครับพี่น้อง ลูกนี้น่าจะสุกแล้วครับ นี่ครับลงมือทำคือคำตอบครับ ความความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับเนาะ ครับ คุณแม่ทางเจ้าของแปลงก็ขยันมากนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็น บันไดนะครับ เพื่อที่จะ ลงมาสระตรงนี้นะครับ เป็นตะพักตะพักเป็นบันไดนะครับ เวลาขึ้น ลงสระจะขึ้นง่ายนะครับ นี่ก็เป็น ทีมหนึ่งนะครับที่มาขุดนะครับ พังหมดเลยครับ ออกแบบผิดนะครับ ถ้าผมไปมาขุดนะครับ ต้องให้ คันดินอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นถนนรอบแปลงนะครับ คุณแม่ก็เลยให้มา ขุดให้นะครับ มาออกแบบให้ขอบพระคุณนะครับ ที่ใช้บริการทีมงานหนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลครับส่งผลงานทาง Facebook ก็ หนุ่มออยโคกหนองนาคาเฟ่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม